สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิยาพาชมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาสรงน้ำพระ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดร้างกลางป่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดพระพุทธรูปแล้วก็พื้นข้างล่างกันก่อนค่ะ นี่ เรียบร้อย อุ้ยเจอตังค์ห้าบาท ค่ะเราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดพระพุทธรูปด้านบนกันก่อนนะคะ ใช้ผ้าสีขาวเช็ด ต่อมาก็มาทำความสะอาดพื้นด้านล่างกันต่อ หนักอันนี้หนัก พอแล้วแหละ ต่อมาเราก็จะมาจัดดอกไม้ใส่แจกันนะคะ เพื่อถวายพระนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมน้ำอบนะคะ ใส่ดอกไม้เข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำอบหรือว่าน้ำหอม ก็ใส่ผงขมิ้น หรือถ้ามีส้มปล่อยก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ เราก็เอาแค่ผงขมิ้นนะคะ เพื่อทำให้น้ำน่ะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่เราเอามาถวายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยก่อนที่จะสรงน้ำพระนะคะ ขั้นตอนกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย ทั้งกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ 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 ต่อมาเราก็จะสรงน้ำพระค่ะ ส่งข้างบนหัวได้หรือเปล่าเนี่ย ได้หมดเลยเนาะ หอมมากเลยน้ำเนี่ย เอาให้หมด ก็เสร็จไปแล้วนะคะ สรงน้ำพระ อ้าวตายแล้วกู ยังไม่ได้กล่าวอันนี้เลยว่ะลืม กล่าวคำสรงน้ำพระ เดชะ ข้าสรงน้ำพระชุ่มฉ่ำตลอดกาล ทุกโศกโรคภัยพาน อันตราย เป็นสุขเทิน สาธุ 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 ตอนนี้เราก็ได้สรงน้ำพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราสรงน้ำพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนั่งพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่ลมเย็นมาก อากาศเนี่ยดีมากเลยนะคะ ทุกคน ก็ต้องบอกว่าวัดนี้นะคะเป็นวัดร้างที่มีอายุกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะถูกทิ้งร้างเนี่ย มาประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะคะแต่ว่าพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะตั้งอยู่เหมือนเดิมนะคะมีความแข็งแรงทนทานมากนะคะ คำทำนายของวันสงกรานต์ปีนี้นางสงกรานต์เนี่ยมีชื่อว่านางทุงสะเทวีนะคะ ขี่หลังพญาครุฑมานะ แล้วก็ คำทำนายก็คือ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีโชคมีลาภนะคะ เป็นปีที่ดีแล้วก็ไม่มีภัยพิบัติที่รุนแรงมากมายนะคะเราจะมานั่งสมาธิกันสักครู่หนึ่งนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการสรงน้ำพระ การสรงน้ำพระเนื่องในวันปีใหม่ไทยจะเป็นมงคลสำหรับ ชีวิตของเรานะคะอานิสงส์ของการสรงน้ำพระเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต เพื่อขจัดสิ่งสกปรกหรือสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตแล้วเพื่อเสริมให้เราเนี่ยมีจิตใจผ่องใสนะคะ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดไปนะคะ มันก็ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยนะ แต่เมื่อกี้นะคะ ตอนที่เรา กราบพระอยู่นะคะ นั่งสมาธิอยู่ดีๆ แล้วก็กิ่งไม้ตกลงมานะคะร่วงลงมานะ ตกกระจายหมดเลย พระพุทธรูปที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็น พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่เลยนะคะ ไม่ค่อยมีคนผ่านมานะคะ แถวนี้ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของทิยาพาชมด้วยนะคะ และสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยนะเงินทองไหลมาเทมานะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ